สวัสดีครับวันนี้นะครับ เรามารีวิวของเล่นกันนะฮะอันนี้ก็คือเจ้าไทรเซราทอปส์ อันนี้ก็คือเจ้า CROCODILE CROCODILE ยักษ์นะครับ เป็นจระเข้น้ำเค็มที่ชอบสู้กับปลาฉลาม อืม อันนี้ก็เป็น หมาอะไรเนี่ยไซบีเรียนะครับพันธุ์ ฝรั่ง วิ่งเร็วๆดูสินะ อืม เอ้าเจ้าตัวนี้ไดโนเสาร์ขาดไปได้อย่างไร นี่นะ มันจะเดินช้าๆนะมันกินพืช มันมักจะถูกเจ้าไทแรนโนซอรัสทำร้าย Zebra ม้าลาย pink zebra fish อืมทางไม่เรียบเลยได้แค่นี้ อืมอันนี้จับกอริลาโอเค อ้าวพังสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนอ้าวจระเข้จะลงแม่น้ำแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย